ตรงไหนที่ <coughs> เรียนรู้จากรูปเลยนะ แล้วตรงนี้ก็ต้องเอาขึ้นไปอย่างนี้เลยนะใช่ไหมเห็นไหมเห็นด้านหลังไหม เออ จากตรงไหน จากหลังหูเหรอ ขึ้นเลยใช่ ก็จิกออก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  ความต้องคว่ำทางนี้เราถึงจะเห็นฝั่งนี้ใช่ไหม ค่อยๆไปค่อยๆไป แล้วเมื่อ ค่อยๆโค้งขึ้นใช่ ไม่ต้องโค้งเยอะ ไว้แบบเนี้ย ตามรูปอะตามรูป ยังไม่เสร็จครับกำลังจะต่อเติมว่าจะเติมอะไรดี ชู3 นิ้วฮะแต่โดนแบบว่าโดนปิดปากไว้ ตรงนิ้วนี่ก็ยังไม่เสร็จดีฮะเดี๋ยวต้องมาให้แต่ง ขูดออกเยอะๆเลยขูดออกเลย ให้มันชัดเจน ดึงออกไปเลย ดึงออกให้มันชัดเจน ให้มันแยกส่วนไปเลย ใช่ แล้วตรงนี้ก็ให้มันเงาเงา เดี๋ยวเราไล่เงาอีกทีหนึ่งนะ เอาปัตเตอร์เลียนตัวแดงก็ได้เฟดออกอ่ะ แล้วเราก็มาแต่งหูอีกทีหนึ่ง 3 นิ้วฮะโดนปิดปากไม่ให้พูด สื่อมาทางรูปภาพครับ โอ้ก็กว่าจะได้ก็ ปั้มกันน่าดูแล้วฮะ ตอนนี้ก็จะเป็นแนววินเทจ กันวินเทจไว้ แต่ด้านหน้าอาจ จะ ยกปอมหน่อย อ่ะเล่นที่หู ขยาย ไปหูไปยังไงเทียบรูปภาพเลย ตรงไหนไม่ต้องการก็เขี่ยออก อันนั้นเป็นรูปเก่าที่อาจารย์หนุ่มแกะไว้นานละ หูมันจะไม่อ้วนนะมันจะเรียวๆลงมาใช่ไหม เห็นไหมเนี่ยดูเห็นไหมข้างบนมันจะใหญ่ข้างล่างจะเล็ก โลครับ ครับใช่ฮะ วันนี้เหรอ วันนี้สัก ช่วง1 ทุ่มมาว่างนะ ใช่ครับ ได้ครับ อ๋อได้ได้มาพรุ่งนี้หยุดค่ะใช่ ครับสวัสดีครับ ดู ทำให้มันเป็นหูให้ได้ เดี๋ยวตรงมือนี่เราต้องมาใส่เล็บ ใส่เล็บตรงนิ้วโป้งเล็บนิ้วโป้งตรงนี้เล็บนิ้วก้อยอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย ทำภาพให้มันเหมือนจริงให้มากที่สุด แกะอันนั้นเรียนแบบตามรูป ถึงมันจะยากนิดหนึ่งแต่ว่าพอเราทำไปเราจะชินไง ตรงนี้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  ถ้าตอนที่เรายังไม่เก่งเราก็ต้องเรียนรู้จากรูปภาพไปก่อน ทั้งจากรูปในโทรศัพท์จากรูปในกระดาษอะไรต่างๆแล้วเราก็เทียบ ที่อาจารย์สอนมาอาจารย์เหมือนอาจารย์ให้เฉลี่ยค่าใช่ไหมให้ขึ้นไปที่คิ้ว คิ้วก่อน แล้วมาตา แล้วถึงกระโดดมาฝั่งนี้ใช่ไหมเฉลี่ยไปเฉลี่ยมาเฉลี่ยฝั่งนี้เฉลี่ยฝั่งนี้มันก็เป็นรูปหน้าไปเองใช่ไหม แต่จะไปถึงขั้นรูปเหมือนจริงๆอ่ะมันต้องใช้เวลา แล้วตรงส่วนตรงนี้ พอกันขอบเสร็จแล้วก็ไล่ให้มันคืนอีกนิด อันนี้มันยังเป็นขอบอยู่มันจะไม่สวยจะต้องกลืนมันอย่างนี้ นะมันจะกลืน แล้วตามตรงนี้เดี๋ยวเรามาลงมิโคนเอาให้คม แกะให้คม ใส่รายละเอียดเข้าไปเรื่อยๆก็เหมือนเกางานไปเรื่อยๆแหละงานมันก็จะนิ่งมันก็จะดูสมจริงไปเรื่อยๆ วินเทจนะ แกะลายไม่ยากหรอกครับ มันมีอ่อนมีเข้มอ่ะตรงไหนอ่อนตรงไหนเข้มอ่ะต้องไล่ให้รู้ ช่วงสันจมูกอย่างเงี้ย มันจะอ่อน มันก็ต้องขาวกว่าปกติ ภาพมันถึงจะนูนขึ้นมา เขาเรียกว่ามีน้ำหนัก มีการแรงเงามีแสงมีเงาแสงกระทบตรงไหนมากตรงนั้นก็จะขาวกว่าปกติ มันก็จะทำให้ภาพมันนูนขึ้นมา อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ในระดับหนึ่งแต่ว่ายังถ้าเป็นอาจารย์หนุ่มจะเหมือนกว่านี้ไหม ใจเย็นๆค่อยๆไป มันเป็นงานที่มันรีบไม่ได้ ไปช้าๆนิ่งๆเขาเรียกมันจะหลุดไม่ได้อะ มันหลุดเราก็ต้องแก้ให้สวย เดี๋ยวเรามาไล่มีโทนในทีหลังมันก็จะชัดเจนมันก็จะมีแสงมีเงาตรงนั้นอ่อนตรงนี้แก่ ตรงนี้เข้ม ก็เรียกผลักให้มันเป็นภาพให้ได้ภาพมันต้องมีมิติ ไม่ใช่ไถขาวไปอย่างเดียวขาวมันก็ดูพื้นๆ เมื่อยไหม <laughs> เมื่อยคอ แล้วเราจะเติมอะไรดี เราจะเล่นอะไรที่มันแรงๆสื่อถึงวันที่19เลยนะ พยายามอย่าให้กรอบข้างมันขาดหลุดออกไป กรอบหมายถึงกรอบด้านข้างจะต้องไม่หลุด ตรงกลางตรงอะไรเนี่ยตรงเนี้ยจะอ่อนๆได้ แรงเงาลงไปได้ตรงกลางๆ น้ำหนักมันจะได้ มันเหมือนเป็นหลุมโอ้โห ตรงไหนเข้มตรงไหนอ่อน ถ้านั่นก็ดูตามรูปเทียบรูปดู โอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ